ขอบคุณสำหรับบริการหลังการขายของบริษัทสยาม จี พี เอส นะครับ เพราะว่ารถ สัญญาณมีปัญหาติดต่อและก็มาตรงตามเวลาที่น้องนัดไว้นะครับ และก็บริการถือว่าโอเคมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สยาม จี พี เอส เราให้มากกว่าประกันอุปกรณ์ จี พี เอส ตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าอุปกรณ์ จี พี เอส เสีย ตกรุ่น เลิกผลิตอะไหล่ หรือใกล้หมดสัมปทานคลื่นความถี่ สามจี ในปี เจ็ดสิบ ใช้ได้อีกไม่กี่ปี ทางบริษัทสยาม จี พี เอส เปลี่ยนให้ใหม่เป็น จี พี เอส สี่จี ฟรี หรืออนาคตหมดสัมปทานคลื่นความถี่ สี่จี เปลี่ยนเป็น จี พี เอส ห้าจี แทน เลือก จี พี เอส ติดตามรถ เลือกสยาม จี พี เอส เรากล้าการันตี สยาม จี พี เอส จำหน่าย จี พี เอส ติดตามรถ และกล้อง เอ ไอ MDVR รองรับการใช้งาน ทรี in วัน CMSV หก for Windows และ Website กับ Mobile Application